ครับ อ่า วันนี้ก็พบกับผมตั้มอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนที่การลง map มาครับ อ่าขั้นตอนแรกแบบนี้นะ อ่า ผมโหลด map มาเดี๋ยวนะครับ แล้วขั้นที่สองผมเออ ก็ต้องไปสร้างเซิร์ฟใหม่ฮะ อ่า เจ้าพวกอะไร อย่างเช่น อ่าอันฟาร์ม เออ อันนี้ก็ไฟเฟดดี้ อ่ะ แต่ผมไม่อ่านยาวแล้วกัน เนี่ย อ่ะ มากดตัวนี้ปรับเท่าที่เราจำได้นะ แล้วก็ลดนี้ให้หมดนะ แล้วก็ อ่ะ ผมจะเอา Survival เกมก็แล้วกัน อ่ะ Survival Game โอเค อ่ะ ที่จำเป็นก็คือไม่ต้องกดนี้ก็ได้นะ ก็สามารถเลือกได้ทุกอย่างนะครับ อ่า ถ้าจะเป็น Creative Mode ก็จะเล่น map สำหรับ Creative Mode นะ นะ แต่ผมจะเรียกเซิร์ฟ เอ๊ะ เรียก map ที่มันดีๆหน่อยนะฮะ เอาเล่นได้มัน ความมันสุดแจ่มอะไรอย่างเงี้ย อ่า โอเค อ่ะ อันดับแรกเราก็สร้างมาอย่างนี้ แต่เรายังไม่ลงนะ อ่ะ สอง จะเป็น อี เอส ไฟล์ก็ได้ หรือเป็นไฟล์ธรรมดาก็ได้ อ่ะ อ่ะ จัดการแฟ้มเนี่ย จะเป็น อี เอส ไฟล์ ผมจะเอา อี เอส ไฟล์ก็แล้วกัน ฮ่า นี่ก็คำละ แล้วก็กดที่ตรง Home Page นะ Home Page กดคำว่า Home Page เข้าไป แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ ให้เราเรียกตรงเนี้ย กดเข้าไป อ่ะ พอกดกดปุ๊บ เลื่อนลงมาเนี่ย คำว่าเกม โมแจง โมจัง โมแจง ช่างมันนะ แล้วให้ ครับ ครับ อ่ะ ให้เรากด ใช่ไหม ดู ไม่ใช่ ไม่รู้นะแต่ผมมองแล้ว ให้เรา เลือก เลือกเลือกลบให้หมด แล้วเข้าไป ตรงไฟล์ที่เรา เก็บไว้นะครับ มอดที่เราเก็บไว้อะไอแมปที่เราเก็บไว้ เรารอให้เรากดอ่ะ ไม่แตกไฟล์ โอเคไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้อะ ให้คุณคัดลอกมาหมดเลย โอเค เนี่ยคัดลอกมาหมด แล้วให้คุณแตกไฟล์ เส้นเส้นทางที่บันทึกไม่จะเป็นนะฮะ โอเคปึ๊บ แล้วคุณก็กดกดออก อ่าจะได้อันนี้มา เจ้าตัวนี้มากดเข้าไป กดเข้าไปข้างนี่ไงฮะ อ่า ปั๊บ แล้วเรากด ที่ คัดลอก โอเคแล้วเราก็ไปที่ อ่ะ แล้วก็นี่ นี่ นี่ แล้วก็นี่ กดตรงนี้ โอเค พับเสร็จแล้ว ส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ